สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมบรรพต ตาล้อม จากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนครนายก จะมาสาธิตการทำฉากกั้น นั่งรับประทานอาหารแบบ2ที่นั่ง เพื่อป้องกันเชื้อโควิด 2019 1 แผ่นนะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็คือ ที่ตัดท่อ PVC นะครับ จะใช้แรงงานลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวผู้สาธิตจะสาธิตให้ดูในขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ ต่อไปก็คือตลับเมตรนะครับ ไว้ใช้วัดขนาดและกำหนดระดับของช่องหน้าต่างใสนะครับ แล้วก็ ไม้บรรทัด ต้องเป็นฟุตเหล็กนะครับ เพราะว่าเวลาใช้คัตเตอร์เนี่ย มันจะได้ไม่ปีนครับ มันจะตัดได้เส้นคมกว่า แล้วก็ดินสอเพื่อขีด แล้วก็ข้อต่ออุปกรณ์นะครับ ข้อต่อข้องอ 90 องศาขนาด 4 หุน ก็คือขนาดครึ่งนิ้วนะครับ 2 ตัว แล้วก็ cable tie นะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ แล้วก็ท่อ PVC นะครับ ขนาด 1 เมตร 2 ท่อน
ต่อมาก็คือ
แผ่นใสที่ใช้ทำปกรายงานนะครับ ขนาด A4 สุดท้ายเทปใสสำหรับติดแผ่นใสที่หนึ่งนะครับ เราก็กำหนดเส้นอ้างอิงกึ่งกลางของฟิวเจอร์บอร์ดก่อนนะครับ โดยการกำหนดเส้นอ้างอิงนะครับที่ 40 ครึ่งนะครับจำนวน 2 เส้น เราใช้ดินสอขีดเส้นอ้างอิงนี้ไว้นะครับ นี่คือจุดศูนย์กลางของฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แล้วช่องกระจกใสเนี่ยนะครับ เรากำหนดไว้ที่ 32 เซนนะครับ ทั้งสองเส้นนะครับ เพื่อเป็นเส้นอ้างอิง แล้วก็ขีดเส้นไว้ นี่คือระดับความสูงของช่องกระจกใสนะครับ 32 เซนแล้วเราก็เอาแผ่นใสมาวางนะครับ โดยกำหนดไว้ที่ในขั้นตอนนี้นะครับ
โดย
เราจะเป็นแผ่นใสวาง เพื่อที่จะกำหนดช่องฟิวเจอร์บอร์ด โดยให้ช่องฟิวเจอร์บอร์ดเล็กกว่าแผ่นใสที่เราใช้ทุกด้านนะครับ ด้านละ 1.5 เซนติเมตรขีดเส้นไว้นะครับ ทุกด้าน ด้านละ 1.5 เซนติเมตร และขีดเส้น เพื่อกำหนดจุดตัดนะครับ เราจะทำการตัดช่องนี้ออกไปเพื่อใส่แผ่นใสนะครับ ที่เราจะตัดนะครับเราก็ใช้แผ่นรองตัด วางไว้ด้านล่างของฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แล้วเราก็ตัดตามเส้นที่เรากำหนดไว้ ตัดซ้ำหลายๆรอบนะครับบางทีเนี่ยคัตเตอร์เราไม่คมแล้วก็มันจะไม่ขาดนะครับ เมื่อตัดโดยรอบแล้วก็ใช้มือ เอาออกนะครับมันก็จะเป็นช่องใสลักษณะนี้นะครับ ก็ลองทาบกับแผ่นใสดูนะครับ ว่าโอเคเปล่า ก็นำสกอตเทปใสนะครับติดโดยรอบ เพื่อเป็นการยึดแผ่นใสไว้นะครับ ติดทั้งสองด้านนะครับติดทั้งสองด้านเลยแล้วก็พลิกมาติดอีกด้านหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใช้ ท่อ PVC ขนาดครึ่งนิ้วหรือ4 หุนเนี่ยนะครับจำนวน2ท่อนความยาวที่1 เมตรนะครับ โดยวัดความยาวที่40 เซน40 เซนแล้วเราก็ใช้ ที่ตัดท่อ ตัดนะครับ เราก็จะได้ ท่อ2เส้นคือเส้น40 เซนและ60 เซนเพื่อทำแท่งยึด ฉากกั้น เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ท่อ PVC ขนาด40 เซน2ท่อน60 เซน2ท่อน และใช้ข้องอ90นะครับ ประกอบเพื่อเป็นเสาหลัก ในการยึด ฉากกั้น โควิดนะครับ โดยการประกอบนี้ อาจจะใช้กาวหรือไม่ใช้กาวก็ได้นะครับเพราะเป็นงานชั่วคราวครับ จะได้ฉาก2เส้น ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็กำหนดจุด ยึด ท่อตั้งฉาก กับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด โดย กำหนดจุดยึด4จุดนะครับจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4โดยแต่ละจุดนะครับจุดแรก จะใช้จุดยึดที่ เจาะอยู่ที่2เซนติเมตรแล้วก็5เซนติเมตร ทุกจุดนะครับโดยใช้ คัตเตอร์ เจาะนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ โอเค ทำการร้อย สาย cable tie นะครับ โดย สอดนะครับ ไม่ต้องดึงแน่นนะครับสอดไว้ก่อนเพื่อเอาไว้รัด ท่อ ทั้ง8จุดนะครับ ส่วนอีกด้านนะครับเราจะทำ ตรงกันข้าม กับด้านที่1นะครับ โดย สายรัดท่อเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ครับอันนี้อยู่ด้านหน้านะครับ จะฝั่งจะดูคนละฝั่งกัน มันดึงไม่ไปวะ เอายัง เมื่อเรา รัดสาย cable tie ทั้งสองด้านแล้วนะครับก็ ใช้ท่อ PVC ที่เราทำไว้ เสียบเพื่อรัด ดึงให้แน่นนะครับ อีกด้านหนึ่งแล้วก็ เราก็จะได้ ฉากกั้นโควิด แบบนั่ง2คนเพื่อใช้รับประทานอาหารเพื่อป้องกันเชื้อโควิด ให้ทุกคนปลอดภัยโดยฉากนี้ สามารถพับได้นะครับพับเก็บได้ ร้านอาหารก็สามารถพับเก็บได้เมื่อเลิกขายอาหารนะครับโดยใช้ต้นทุน ไม่เกิน80 บาท ขอบคุณมากครับ